ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์บทสวดมนต์มหามงคลชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตหนุนดวงชะตาเสริมบุญบารมีให้กับตนเองจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายในร่วมกันสวดม,มนต์ภาวนาและแผ่เมตตาเป็นลำดับสื่ไปอิมินาสก,กาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสก,การนาีนะ ธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการนาีนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังคะวันตังอภิวาเทมิสวะขาโตคขวตาธมโมธรรมนัมสามิสุปฏิปันโนคะวโตสาวกสังโฆ สังฆน,นะมาม Sisters, ินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสนะสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสนะสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะวันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมามะคามีพันเต วันทามิธรรมังสัพพะเมโทสังขมัธรรมเพันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังขมัธรรมเลพันเตพุทธังสารนังขจฉามิธรรมังสารนังขจฉามิสังฆังสารนังขจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังขจฉามิ ทุติยมปีธรรมมังสารนังขจามิทุติยมปีสังคังสารนังขจามิตาติยมปีพุทธังสารนังขจามิตาติยปีธรรมมังสารนังขจามิตาติยมปีสังคังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขตโรโลกาวิทูอนุตตโรปุริสัรธามาสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโภควะติสวาคาโตพระขวัตตมโมสันทิปติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูริติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิธรรมจัตตาริ ปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสักุคาราเอสะพะพวะโตสสาวะสะสังโฆอามุไนยโยตามุไนยโยทักขินไโยอันชลีการณิโยอนุตตะรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหสภะะมินิมิตสาวทันตังตรีเมฆลัาลางอุทิตโคะสะเศเสนมารังธานาทิธรรมมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสา,าวะวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมามพิโยชิตะสัพพัรติง โครังปนาราวะวกรรมะขมาทัดทะขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภาวตุเนชยมังคลรามินาราคีริงขชวลังอติมัตตะภูตังทวขิจกรรมสนีวสุธารุนังตัง เมตําภูเสกวิจินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเมชายามังครานิอุคิตะข,ะขะักขมติหัดทัสุทารุนันตังทาวันติโยชนปะปัทังกุริมาระวันตังอิทธิพิสังขตาโนชิตตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเมชะยะมังครานิกัตตวานากัตทมุทลังอีวคัคพินิยาจินใจทุกทวะจนังชะนะกาชมัดเชสันเตนโสมาวิธินาชิตวามุนิโโตันเตชะสาภาวะตุเมชะยะมังครานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทิปัปชริโตสิตวามุนิโทตันเตชสาภาวะตุมีชยมังคะราณินันโทปานันทพุชาคังวิพุทังมานิทิง พุเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิตูปเถสวิตินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเมชยมังคารานิทุกขาหัตถิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังความวางวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยาราคเทนวิตินาชิตตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวัตุเมชยมังขะลานิเอตาปิพุทธชยมังคะลาอัตคาถาโยวาจนโนทินนาทิเนสารเตมะทันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขมัย,ยนโลสปัญโย มหาการุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโคทิมุตตะมังเอเตนสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขรังชยันโตโหทิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชยโยห มิชยานสุชยมังคะเลอปปราชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสกสัพพพุทธานังอัปปัตโตปโมทติสุนัตถตังสุมังคะลังสุปัปาตังสุหุตตังสุขโนสุโมหุตโต จะสุจิตถังพัฒมจาริสุปัทกคินังกายกรรมังปาจากรรมังปัทกคินังปัทกคินังมโนกรรมังปณีทีเตปัทกคินาปัทกคินานิกัตตาวานะรพันตัดเถปัฏกคินภาวตุสัพพังคลังรักขันตุสัพ ปเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสถีพ,พะระวันตุเมะวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสถีพระวันตุเมะวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปเทวตาสักพระสังขาราเวนะัทธ พาโสถีพระวันตุเวอุตตะกาโมและเพปุตตังธนากาโมและเพทนังอัติกายเกกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภกวายะมะราชานูทาเวเสุวรนโนมรานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะ ขยาสาากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจ,จาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสพัพเพปฏิติตามไมหังมัตตเกเต,เตมุนิสลา สีเสปติจ <sympath icking> ิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทัวิโรจนีสังโฆปติติโตไมหังอุเลสัพพคุณากโรอัตเยเมอนุรุธโธสารีปุโตจักคิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามะเกทจักิเนสาวเนไมหัง อาสุอานันะราหุลากัสปโจมหานาโมอุภาสุวามโสตะเกเกตโตปิติภาคสมิงสุริโยวัปพังกโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสพิโตมุนิปุงขโวอุมารกัสโปเทโรมะเหสีจิตตวาทภูโสุ ไม่หังวัฒนเนนิจังปฏิฐาสิกุณากาโรุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณราเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตะวันโตชินโนรสา ชรันตาสีรละเตเชนะอังคามังคสุสันทิตารัตนังปุรัตโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังทัชชังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมารกรงขันธโมระปาริตตัญจอาตานานียสุตตะกังอากาเสชทะนังอาสิเสสาปะาลสันคิตา ชินนาวะรังนุตตาสตตปากาลังกตาวัตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปัตถวาอเสสาวิลยยันตุอนันตชินนเตชะสาวัตสโตมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเรชินปัญชระมัดชามิวิหารตังนาหิตเร สัทธาปารินตุมังสาพเพตเตมหาปุริาสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัถโธธรรม,มานุภาเวนะชิตาเลสสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธรม,มานุภาวะปาริโตจะรามิชินปัญชะเรติ บทแผ่เมตตาแก่ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอานิโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ใัยอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดบทแผ่เมตตาให้สัพพสัตสัพเพสัตตาสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนพุก เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความรุกทุกใจเลย ขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรคขอส่วนมุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มานดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมยญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนวุญนี้จงสำเร็จแก่ญาตทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาตทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทั้งเมคุรุปัชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัชายาจริยาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จครูแกครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอใหครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเทเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแจกเทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีหางสัพพะสัตตานามโมต้โหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทิดปวดน้ำให้เจ้ากรรมในเวรข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากจาการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่ดีชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิดคำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมกรรมใดที่ทําแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรโจอาโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทาแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขอองโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาสนญาตาบริวารและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินสาธุสาธุสาธุอะ นุโมทามี